เราไม่เคยจัดกันเลย เพราะว่าเราเหมือนว่าเราไว้ใจเขาในการที่แบบจะทำอะไรก็แล้วแต่ว่าจะแบบจะทำอะไร หรือว่าจะเป็นตัวของตัวเองยังไงเรายอมรับในสิ่งนั้นนะทุกเรื่องเราไม่จัดกันมันเลยทำให้เราแบบ เล่นอะไรมา
ใช่
ผมก็พร้อมที่จะส่งกลับไป แล้วผมส่งอะไรไปน้องก็พร้อมที่จะส่งนั้นกลับมา มันเลยทำให้มีความสนุกในการทำงาน แล้วก็เรา มีความสุขที่อยู่ด้วยกันฮะใช่
ก็เหมือนว่าวันหนึ่งเราไม่ได้เป็นการทำงานแต่เหมือนเรามาเล่นสนุกกับพี่ชายเราคนหนึ่งเหมือนแบบเรามาจอยเรามาสนุกมาแบบแกล้งอะไรหรือจะทำอย่างนู้นอย่างนี้เขาก็แบบรับได้แล้วเขาก็สนุกไปกับเราเหมือนกันครับ
อืม
แล้วผมยิ่งเป็นคนซนๆยิ่งเจอพี่เขาที่งงบ้างในบางครั้งก็ ทำได้หมดแล้วพี่แบบฮะฮะแล้วเราก็รับ react แล้วก็เล่นกันอยู่แบบนี้ครับเวลาที่
เหมือน
เรามาเจอ
อยู่กับลูกฮะ มันอยู่กับลูกผมเป็นทั้งลูกทั้งพ่อทั้งน้องเป็นหมดเลยครับ ดูแลทุกอย่างครับคนนี้
ถ้าไม่ได้พี่เขาเบรกเราก็คงจะซนกว่านี้ไปอีกหลายเลเวล
เป็นทุกอย่างให้เธอเลย
ครับผม
อืม